อันนี้อยู่ที่มึงทำตัวละ โจ๊ก 20 บาท ปาท่องโก๋ตัวละ 1 บาท คือที่นี่แม่งแบบว่า ไอ้เหี้ยมันก็คือต่างจังหวัดอะมึง ซึ่งแม่งก็จริงๆก็มีร้านอาหารที่แม่งแบบว่า หรูๆอยู่เยอะอะนะ แต่ก็มีตลาด มีตลาดสด มีตลาดนัด ซึ่งกูชอบมากนะครับ ชอบมากๆ เนี่ยความที่แบบว่าตื่นเช้ามาเนี่ยกูคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยวันนี้แม่ง กูไปซื้ออะไรที่ตลาดดีวะ หรือว่าเราจะเลี้ยวไปทางหาดนี้ ซึ่งมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่ หรือเราจะเข้าเมืองไปกิน โจ๊กปาท่องโก๋ หรือเราจะกินอาหารตามสั่ง คือแม่งแบบว่า อาหารแม่งเยอะ แล้วก็ราคาแม่งก็ทั่วไปเลย ราคาแม่งเผลอๆบางทีจะถูกกว่ากรุงเทพนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกาะแต่ที่นี่ก็ยังมีโซนแบบ local อยู่เยอะมากๆ แม่งชิลชิบหายเลย และไอ้ความที่แบบว่า หาด สลัดนะ เราพักคุกกี้สลัดใช่ไหม ซึ่งอีหาดเราอ่ะมันค่อนข้างจะไกลจากตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ท้องศาลาคือตัวเมืองนั่นเอง ซึ่งมันทำให้เราอ่ะ รู้สึกชอบตรงนี้ตรงที่ เราได้แบ่งแยกช่วงเวลาการรับประทานอาหารกับช่วงเวลาทำงานออกกันอย่างชัดเจน เพราะคือถ้าสมมุติว่าปกติอยู่ห้องที่กรุงเทพอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบสั่งแก๊ป มากิน พอกินปุ๊บช่วงเวลาทำงานกับการกินข้าวมันจะผสมปนเปรวมกันเป็นหนึ่ง แต่ช่วงประมาณอาทิตย์แรก คือเบสอยู่เดือนหนึ่งใช่ไหม อาทิตย์แรก อาทิตย์ที่2อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่จริงๆฝนมันก็ไม่ค่อยตกหรอก เอาจริงๆก็คือดีเลย ดีเลย ชิลเลย ก็ได้ ก็ถ้าว่างก็ออกไปกินข้าวสบายๆ ฝนไม่ตก ตอนเย็นก็ที่นี่แม่งมีสนามเซิร์ฟสเก็ตด้วย เดี๋ยวค่อยเล่า EP อื่นแล้วกัน อันนี้ก็เลยแบบพอกลับมาบ้านก็ปล่อยแมวมันออกมาสำรวจนิดๆหน่อยๆ ให้มันได้ออกมาบ้างนะ มันเดี๋ยวมันพามันมาแล้วก็ให้มันอยู่แต่ในห้องก็จะยังไง ก็ให้มันเดินชิลกันไป แล้วบรรยากาศรอบๆเนี่ยหาดสลัดเนี่ยก็สวยงาม ตามท้องเรื่องนะฮะ ในบ้านที่เบสอยู่ก็เมื่อกี้ที่ภาพที่เห็นน่ะก็ น่ารัก บรรยากาศท้องฟ้าสดใส ก็เหมาะแก่การทำงาน คือพออากาศแม่งดีใช่ปะ อันนี้แบบไม่รู้ว่าแม่งแบบว่าคิด มโนไปเองหรือเปล่าแต่พออากาศแม่งดีบรรยากาศดีมันลดทอนวันทำงานของเราที่มันแบบว่าอยู่กรุงเทพเอาจริงๆ แม่งเครียด มึง ข้างนอกแม่งก็มีโควิดออกจากบ้านแม่งก็ไม่ค่อยได้ออกไปกลับมาเอาแม่งนอยอีกแม่งกูติดหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยเอาเปิด เฟซบุ๊กเปิดเล่น IG เหี้ยอะไรก็มีข่าวเหี้ยอะไรให้วุ่นวายเปิดทีวีก็มีข่าวอะไรให้แบบเครียดตลอดเจอลุงคนนั้นก็ยิ่งปวดกระบาลเข้าไปอีกคือแม่งมีแต่เรื่องอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาตรงนี้คือแบบทีวีแม่งก็ไม่มีเอาจริงพอมันเห็นบรรยากาศแบบเนี้ย กูไม่เล่นแล้วนะมือถืออ่ะกูก็นั่งคิดงานไปก็อาจจะมีเปิดหาเล็บหาอะไรก็ว่ากันไปนะแต่มันก็เลยทำให้แบบว่า วันทำงานดูผ่อนคลายขึ้นอ่ะ มันกลายเป็นคิดนู่นคิดนี่ออกไปหมดเลยคือไปทำครีเอทีฟนะมันก็เลยแบบกลายเป็นสมองแม่งแบบโอ้โห บรรเจิดมากเพราะว่าเนี่ยเจอแต่สิ่งสวยๆเจอแต่ธรรมชาติอากาศแม่งดีชิบเป่งเลยอ่ะคือแม่งก็เลยแบบบางคนอาจจะแบบไอ้เหี้ยมึงไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวมึงแม่งก็อู้งานเหี้ยอะไรแบบแม่งคนละเรื่องเลยเว้ยคือแบบ เรารู้อะว่าเราต้องทำงานแล้วแม่งคิดออกไอ้เหี้ยแล้วแม่งสนุกว่ะ ก็นั่งมองไปดิข้างหน้าแม่งสวยขนาดนี้กูทำงานไปแล้วก็ส่งไปขายได้แม่งก็ดีถ้ามันจบงานปุ๊บอ้าวชิล ก็ชิลก็นั่งคิดนู่นคิดนี่ เล่นน้ำ มีงานก็ขึ้นมาโทรศัพท์ดังก็มาเช็คคือแม่งแบบ balance อะมึง ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า หาดหินกองนะฮะไอ้หาดหินกองนี่มันจะมีความแบบว่ามันเป็นเหมือนแบบน้ำมันตื้นอ่ะแล้วก็เวลาน้ำมันลงมันจะลงไปลึกมาก ก็เนี่ยก็ไปเดินเนี่ยเดินไปได้ลึกมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบกว้างมากๆเป็นหาดที่แบบยาวน่าจะยาวที่สุดในพะงันแหละ แล้วมันก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะฮะ sunset ที่ดีมากๆมันก็จะมีร้าน ชิลๆเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยหลายร้านเลยแล้วก็เวลาความที่หาดมันเรียบแบนใช่ไหมและกว้างมากๆเวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะสวยมากๆจะเห็นพระอาทิตย์ชัดเจน คนก็จะมาอยู่ตรงนี้กันเยอะช่วงเย็นๆอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นะครับก็คือจะไปกินข้าวกันนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวพอเข้าเมืองก็ขับไปเจอร้านข้าวแกงพอดีก็อยากกินข้าวแกงชอบกินข้าวแกง ก็ไปเจอร้านข้าวแกงพี่เป้า อะไรสักอย่างนึงเนี่ย search Google เจออันนี้ไอตอนไปถึงร้านก็ไม่ถ่ายเหี้ยอะไรเลย <laughs> แค่หิวหน้ามืดหิวตามัวก็สั่งแล้วก็กินเสร็จแล้วออกมาแล้วรู้ว่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ถ่ายเหี้ยอะไรแบบว่าจะเก็บมาเล่าเก็บมาทำ Vlog ไม่มีเลยนะครับมีแต่ความอิ่มที่เก็บกลับมา ก็พอกินเสร็จก็ มีน้ำใจอ่ะกูเจอรูปแล้ว <laughs> ก็คือซื้อไอ้ข้าวแกงพี่เป้านั่นแหละมาฝาก พี่บอลกับพี่น้ำนะเพื่อนที่เขามาทำงานตรงหาดลิ้นอะไรเงี้ย ก็ใส่กล่องเอากล่องพกกล่องไป อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้กูรักที่นี่มากๆก็คือเรื่องกล่องนี่แหละ <laughs> ไอ้เหี้ยเวลาอยู่กรุงเทพอะแล้วเราพกกล่องไปตลาดเงี้ยแล้วบอกป้าใส่กล่องนี้เลยป้ามันจะแบบ เอ๊ะใส่ถุงดีกว่าเดี๋ยวที่หิ้วง่ายๆอะไรเงี้ยแบบไม่เป็นไรครับผมเอากล่องมาป้าใส่กล่องแล้วเอ้ยเดี๋ยวป้าใส่ถุงให้แล้วกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีถุงผ้า แบบปฏิเสธกี่ครั้งเนี่ยกว่ามึงจะแบบหยุดเอาการกระทำนี้ที่กูแบบอุตส่าห์เอากล่องมาอะไรเงี้ยแต่ว่า คืออยู่กรุงเทพแม่งเป็นปกติไงแบบ แต่พออยู่ที่นี่ไอ้เหี้ยมองซ้ายมองขวาไอ้ฝรั่งพวกนี้ ไอ้ฝรั่งสาย spiritual ทั้งหลายไอ้พวกวีแกนทั้งหลาย มึงมีกล่องเหมือนกูเลยมึงพกกล่องมาแล้วก็คนที่นี่เขาก็คงชินแล้วครับเขาก็ทำกับข้าวแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ส่งให้เราอะไรเงี้ยซึ่งแม่งแบบ กูต้องการแบบนี้กูต้องการคนที่เป็นเหมือนกับกูอยู่รอบๆกูซึ่งแม่งแบบอ้าวไปจัดไปครับป้าใส่กล่องนี้ใส่กล่องนี้ใส่กล่องนี้แล้วนั่นแหละซื้อไปฝากพี่บอลเขา หาดลิ้นนี่จริงๆแม่งเป็นหาดปาร์ตี้นะ full moon party ก็คือตรงนี้เลยแต่คือพอมันโควิดไงตรงนี้ก็ค่อนข้างจะร้างเลยทีเดียวไอโซนที่ชายหาดเนี่ยยังไม่ร้างเท่าไหร่แต่ไอโซนข้างนอกเนี่ยนะ คือดูสภาพแล้ว ก็นึกว่าแม่งคือถ้าสมัยก่อนนี่แม่งก็คือข้าวสารแน่ๆเลยซอยต่อข้าวสารแน่ๆเพราะก็มีร้านสักร้านขายของแบบทิปปี้หน่อยขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขายเหล้าขายเบียร์อะไรเงี้ยซึ่งแม่งร้างหมดจะมีก็ไอ้ตรงหาดนี่แหละนะครับก็จะเป็นพวกพี่ๆที่เขา มีโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยอยู่ตรงชายหาดเนี่ยเขาก็พยายามสรรหา activity มาลงตรงหาดเพื่อให้คนยังแบบได้มา enjoy ที่หาดลิ้นได้อยู่ที่ไม่ใช่ปาร์ตี้เนาะอันนี้ก็เลยไปลองเล่น skimboard ไปยืมบอร์ดร้านเข้ามานะครับก็คือร้าน Sand and Tan นะครับ ของรีสอร์ทเบชอ แต่กูถ่ายรูปยังไงให้ มันดูทุเรศขนาดนี้วะเนี่ยคือร้านเขาสวยมากนะฮะเดี๋ยวไปหา cap มาในจาก IG ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับร้านเบชอนะครับก็มีความคาเฟ่นะครับก็คาเฟ่นะครับใครมาหาดลิ้นก็ยังไงก็ต้องมาแหละนะครับก็เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็มี skimboard ทุกวันอาทิตย์นะครับใครไม่มีบอร์ดไม่เคยเล่นยังไงไปเล่นได้เลยนะครับก็มีพี่ๆเขาสอน นี่ก็เลยลองลงไปเล่นดูยืมบอร์ดเขามาแต่นี่ไม่ใช่วันอาทิตย์นะก็เย็นๆนะก็ไปยืมบอร์ดเขามาเล่นได้ สนุกดีครับวันที่2ประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ครับ